นี่ก็ได้ส้าใบม่วงใส่ปลาทูตีแสนอร่อยแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกันเหมือนเดิมนะเจ้ากับป้านอม ชาแนล วันนี้พาเข้าครัวทำอาหารเหนือ ส้าใบม่วงใส่ปลาทู ก็มีใบมะม่วงอ่อน แล้วก็ปลาทูสองตัว ผักก็มีต้นหอมผักชีใบหอมป้อมนะเจ้า แล้วก็หอมแดงป้าได้ซอยไว้แล้วนะเจ้า ต้นหอมใบหอมป้อมข่อยซอยที่หลังเนาะ เครื่องปรุงก็ง่ายๆนะเจ้า มีพริกแห้งคั่ว อันนี้ป้าคั่วแล้วนะเจ้า กระเทียม ข่า ข่าหั่นแว่นนะเจ้า เพื่อสะดวกในการตำเนาะเจ้า ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็หอมแดงเจ้า น้ำปลาร้าต้มสุก ชูรสเจ้า หิวข้าวแล้วเนาะ ไปลงมือทำกันเลยเจ้า เอาใบมะม่วงมาฉีกก่อนเจ้า ฉีกเอาเฉพาะใบนะเจ้า แยกก้านออกเนาะ เพราะว่าก้านมันขมเจ้า มีรสขมแล้วก็ฝาดเนาะ เส้นกลางใบที่อ่อนๆติดมาก็บ่เป็นหยังนะเจ้า ส้าใบม่วงบางบ้านก็จะใส่ปลาย่าง ปลากระป๋อง ใส่ปลาต้มก็ได้นะเจ้า ปลาดุก ปลานิลต้มนะเจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเนาะ ป้าก็จะเอาเกลือป่นใส่ลงไป ตามด้วยน้ำสะอาดเจ้า ใส่ลงไปเนาะ เดี๋ยวป้าจะคั่นใบม่วงก่อนเจ้า ขยำขยำแล้วก็ปั้นน้ำทิ้งนะเจ้า เพื่อลดความฝาดของใบม่วงเนาะ ล้างปั้นน้ำทิ้งก็ได้ประมาณนี้นะเจ้า ซอยผักเตรียมไว้ก่อนนะเจ้า ต้นหอม ผักก็ซอยแล้ว ปลาทูก็แกะไว้แล้วนะเจ้า ใส่ข่าลงไปก่อนเจ้า พริกแห้งคั่วความเผ็ดตามชอบเลยนะเจ้า วันนี้ป้าจะเอาเผ็ดหน่อย กระเทียม ใส่เกลือลงไปหน้อยนะเจ้า กันตำพริกกระเด็นนะเจ้า ตามด้วยหอมแดงเลยเจ้า ตำเจ้าตำ อืม หอมพริกแห้งคั่ว อ่า แหลกประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาปลาทูลงไปตำเลยนะเจ้า โขลกกับพริกนี่เนาะ ปลาทูสองตัวได้เยอะขนาดเจ้า จุดไฟตั้งกระทะเจ้า เทน้ำมันสำหรับผัดลงไปสักน้อยนะเจ้า เอากระเทียมสับลงไปเจียวกันนะเจ้า ต้องขออภัยด้วยนะเจ้า ต้นคลิปบ่ได้บอกเนาะว่ามีกระเทียมสับ เจียวกระเทียมพอเหลืองหอมแล้วนะเจ้า เอาพริกที่โขลกที่ตำนี่ลงไปผัดไปคั่วกันเนาะ จะได้หอมปลาทูที่ป้าโขลกป้าตำกับพริกนี่เนาะ เติมน้ำล้างครกลงไปสักน้อยก่อนเจ้า หอมแล้วเจ้า ปิดไฟแล้วเนาะ พักให้หายร้อนก่อนเจ้า เดี๋ยวเอาไปผสมกับชามเอานะเจ้า มาตรงนี้เลยเจ้า มาผสมกับชามนี่เนาะ ใส่เครื่องพริกตีผัดตะกี้นะเจ้าลงไปเนาะ แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุก ตามด้วยผงนัว หอมแดงเจ้า คนผสมให้เข้ากันเจ้า อืม กลิ่นหอมมาก ชิมก่อนเจ้า ชิมก่อนใส่ผัก อือหือ อร่อยมาก ลำขนาดเจ้า บ่ต้องเติมอะหยังเพิ่มแล้วเจ้า ลำขนาดเนาะ ทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ใส่หอมแดงที่เหลือลงไปเจ้า ต้นหอม ผักชีหอมป้อม ใส่ลงไปเลย ไปเจ้า ไปตักเสิร์ฟกันเลยเนาะ พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า ส้าใบม่วงใส่ปลาทู กินกับมะเขือกรอบ มะเขือเหลือง ผักหอมป้อม แล้วก็พริกแห้งคั่ว กับข้าวบ้านๆแต่ลำขนาดเลยนะเจ้า มาเจ้าเพื่อนๆ มาจิมอาหารเหนือด้วยกันนะเจ้า กับข้าวบ้านๆแต่ลำขนาดเลยนะเจ้า ขอบคุณนักๆนะเจ้าที่เข้ามาชม การทำอาหารเหนือ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีเจ้า